สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาดู กวักมรกตยอดทองนะครับ นี่ครับ ความสวยของมันก็คือนี่ครับ ยอดที่ออกมาใหม่ครับ จะเป็นสีทองเลยนะครับ ทุกคน แล้ว ยอดอ่อนมันนะครับนี่ครับ ก็จะมีจุดเด่นนี่ครับ คือมี เส้นเขียวๆครับ คือเป็นเส้นก้านมันนะครับ เป็นยังไงครับทุกคนเห็นไหมครับ อันนี้คือใบแก่มันนะครับ ใบแก่มันจะเป็นสีนี้เลยนะครับ เป็นเหมือนกวักมรกตเขียวทั่วไปนะครับ นี่ครับ จุดเด่นของมันนี่ครับ นี่ครับ ยอดสีทองของมันนี่เองนะครับ สวยมากนะครับ เวลามันออกมายอดใหม่เนี่ย ดูครับ สวยมาจากข้างล่างเลยครับ เห็นไหมครับ ไล่ขึ้นมาครับ อันนี้คือยอดออกมาสองสามวันที่แล้วนะครับ ทุกคน อันนี้คือประมาณเดือนหนึ่งครับ เดือนถึงสองเดือนครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ สวยมากครับ ถึงไม่ใช่ด่างแต่ก็สวยนะครับ กวักมรกตยอดทอง ตอนนี้ก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่ครับ หลักร้อยถึงหลักพันครับ แต่ก่อนก็ต้นละสามสี่พันครับ ถ้าไซส์นี้ก็ประมาณสี่ห้าพันได้ครับทุกคน นี่ครับ ความสวยงามของมันครับ ถ่ายให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ โอ้โห พอแก่ไปสักหน่อยก็นี่ครับ สีประมาณนี้แหละครับ มีสีเขียวตัด ทำให้สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ อันนี้ก็มีสีเขียวตัดออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตรงก้านมัน นี่ครับ แล้วก้านพวกนี้จะเป็น สีประมาณนี้นะครับ สีชมพูนะครับ ออกมาใหม่ นานๆไปก็จะเป็นสีออกเทาๆครับ นี่ครับ สวยงามครับ ถ่ายให้ดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่มันนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับต้นใหญ่มัน อันนี้ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่มันประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ใบที่แก่แล้วนะครับ แล้วอันนี้เป็นกวักมรกตธรรมดานะครับ มรกตเขียวธรรมดานะครับ จะเป็นสีนี้ครับ แตกต่างกันครับทุกคน ต้นใหญ่จริงครับ ใบเขียวล้วนเลยครับ แต่ถ้าจะให้ เปรียบเทียบกับต้นนี้ครับ คนละอย่างกันเลยครับ ต้นนี้สวยกว่าเยอะครับทุกคน โอเคครับ สำหรับใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ มีอยู่ไม่กี่ต้นครับ แต่สามารถตัดใบแบ่งให้ได้ครับทุกคน ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ที่เพจหรือที่ คอมเมนต์ก็ได้ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิป แนวต้นไม้นานาพันธุ์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ